มันร้องยังไง
ก็ลองลองเจ็บเจ็บเจ็บ
ปกติปกติกันรอบมันต้องร้องยังไงวะ เฮ้ย
จุดยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสริม
นี่ ลงหน้าไปก่อนขอลงหน้าไปก่อนขอลงหน้าไปก่อน
อ้าวทำไมพี่กี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปังเออ
พูดก็ได้ไหม
ไม่ไม่มีมีดอ่ะนะเสียดาย
กำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
เฮ้ย พี่
กีเป็นไรพี่อยู่ตรงนี้คนเดียว
เฮ้ย
มึงได้ลงน้อยมาก
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ งงเลย
บุกโจมตียึดจุดยุทธศาสตร์
อ้าวเหี้ยอะไรวะอ้าวใครใครฟันอะไร
อ้าว
อ้าวแพ้แล้ว
ชนะเลยชนะ
เอา
ดีโอโอไปหลอย
ตอนไหนวะไม่รู้ตัว
เอาแพ้แล้ว
ว้าวเออหวัดดีหวัดดีเออ
พี่ออมแล้วฟัดกันเองพี่ออม
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เราถูกลอบโจมตีต้องการกำลังเสริม
ไม่ได้กินพี่หรอกนะ
เอาใหม่เอาใหม่แมน
เฮ้ย
ไม่ได้เอาเอา
เรากันแล้วเราบ้า
วะ
นี่แน่
ไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานำอยู่ไม่กลัว
<laughs>
ฟันโดนแต่เต้คนอื่นกูฟันไม่ได้เลยเฮีย เนี่ยไอเต้สามศูนย์เนี่ยคนอื่นฟันไม่ได้เลย
ดูแต่เฮียไอ้ผ้าเนี่ย ไอ้เฮียเฉย
เอ้า ทำไมมารับแทนไอเต้อะ เฮ้ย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 เกิดเราเกิดเราเกิดเรา เกิดเรา เอ้ย
ทุกคนยึดกลาง
เร็ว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  เฮ้ย
ข้าศึกกำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
เฮ้ยโอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม โอ้โหไอเต้มันเอาวะ
เฮ้ยเกิดเราเกิดเราแมวแมวไม่เกิดเราเกิดเรา
เฮ้ยผมแทงพี่กิ๊ฟกับพี่เขียไม่ได้
โอ้ยหนูตายพี่
โอ้ย กลาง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 
พี่โออยู่บ้านพี่โออยู่บ้านเฮ้ยแย่เรียวแย่เรียว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก้าพี่เก้าพี่เก้ามีป้าให้
เคเลยกำลังไปกลางกำลังไปกลางกำลังไปกลาง เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยมายึดกลางแล้วยึดกลางแล้วเอ้ย
พี่โอไม่
เอ้ยกลางแล้ว
โอ้ยทำไมไม่โดนวะ กะผิดแล้วเนี่ย เฮ้ยเหลือสี่วิเหลือสี่วิเหลือสี่วิ เอ้ย เสมอ
อย่างน้อยก็เสมอวะ
เออ
พีหรือเปล่า
เฮ้ยเอ้ย
ใช่พีพีอันเนี้ย
โอ้ ขอเต้ก่อนแล้วกัน
ไม่ผมแทงพี่เขไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ยโอ้หลังมาหลังโอ้อย่างเร็วอย่างเร็ว
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
จุดโจมตีกลางต้องการกำลังเสริม
บ้านเรายึดช่วยกันยึดช่วยกันยึดบ้านเรา
ไปด้วยเจ๊เดี๋ยวมันไม่โดน
เฮ้ยขนมไม่โดนเลยแล้ววะ
เราแล้วมันยึดกลางเรามันยึดกลางเรา
เฮ้ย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 เอาแดงหมดเอาแดง
กำลังไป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  ต้องมีคนโดดมา เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เออ เออ เออโอ้โหเก็บสามน้องๆเฮ้ยได้ได้ เอ้ยเก็บสี่ครับ เฮ้ยเกิดเขาเกิดเขาเกิดเขา
จะลองเล่นมีดเข็มดู
เอ้ยอย่ามา
โอ้โหไม่โดน
เอ้ยโอ้โหทำเป็นเล่นไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยึดไม่ได้สักทีวะ
ไม่โดน
งงเลยเมื่อกี้
สบายเกินไปแล้ว
กำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
เอ้า
ผมวะ
กระโดดไปกลางวง เฮ้ยเขามาว่ะเขามาว่ะ
จุดยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสริม
เฮ้ยอย่าอย่า
กินแล้วไปเก็บอะไรกินแล้ว
ต้องการกำลังเสริม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยฟันเข็มโดนกูเฉย
เฮ้ย
เอ้ยยืนยืนยืน
โอ้ยเฮียเกิดเราเกิดเราเกิดเรา ไม่มีใครดูเกิดเลย
กิฟดูแล้วเวก็กิฟดูแล้วจีบ่นกิฟว่ะ
อ้าวจีทำไมทำอย่างเงี้ย
ไปหรือเปล่า
โอ้จีอะ
ต้องการกำลังเสริม
อะไรวะน่ะ
อะไรวะน่า เฮ้ยเอ้า ทำไมไม่ตายอะแมว
เฮ้ยหนูหนูร้อยหนูร้อยห้าสิบ
เอ้า
ทุก
หมดหมดหมด
หนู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 
โอ้ย เฮ้ย
จีไปเฝ้าจีไปเฝ้า
เฮ้ยเอาโหไม่ทันเหรอ
เอาอะไรมันขึ้นมาทุกคน
หึอะไรขึ้นมา
อะไรมันขึ้นหน้าจอโอ้จบเลย
เฮ้ย
ไอ้ผ้าคอนมันไกลจังวะ
คอในผ้านี่ก็เกลียดอยู่นะ เฮ้ยเกิดเราเกิดเราเกิดเรา
อุ้ยตาย
ไอ้พักก็วิ่งเร็วนี่หว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีดสีเขียวมันฟันช้าอย่างนี้นี่เอง
อุ้ยเกิดเล่าเกิดเล่าทุกคน
บุกโจมตีฐานที่มั่นสุดท้าย
เออ
คิว
เออ
แล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเอ้าเชี่ยกูหลุด โอ้โห กูหลุดปะเนี่ย ไอ้เชี่ยปิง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  เออ
ช่วยโอไปช่วยโอก่อน
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูกลางดูกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยึดจุดยุทธศาสตร์
โอ้โห สวยสวย ไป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 
น
เขาดันมาเขาดันมาเขาดันมา
โอ้ยอยู่ดีๆก็ปวด
ข้าศึกกำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่โดนเฉย
เกิดเราเกิดเราเกิดเรามันมีคนไปเกิดมันมีคนไปเกิดเรา
เราเกิดเรา
เฮ้ยเกิดเราเกิดเราเกิดเราทุกคนทุกคนเกิดเราเออ
จุดยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสียหน่วยป้องกัน
เพื่อ
เออกลางกลางกลางยึดกลางให้ได้
ดูไว้
ไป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 เย้
เอา โห เจ๊ง
เกมไวเกมไว เป้าหมายแรกครับเป้าหมายแรก
เราควรเล่นแค่ห้าวินะ
ไอ้เต้เต้วันนี้ดิ
เจ็ดเลย
วันนี้ดิ โอ้ยเหี้ยโดนเลย
เยอะเยอะ อ้าว
จุดยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสริม
โอ้ย
พี่อ๋องตอนเนี้ยพี่อ๋องบางโกบว่ามองไม่เห็นน่ะ
<laughs>
ฐานที่มั่นเสียหน่วยป้องกันต้องการกำลังเสริม
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ โดนแมวอีกแล้ว
กำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
พี่โกง
โอ้ย <laughs>
โอ้ย ไอพ่อข้ามเล่น ข้ามเล่นขออันนี้ ขออันนี้โน
คนนี้โน
ไม่แต่มันเกรียนเกรียนจริงๆนะ
พี่เขียนอีกแล้ว
อุ้ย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 
เป้า
กลางกลางไปแล้วกลางไปแล้วทุกคน
<laughs> มีดมีดนี่มันดีอะวะทำไมฟันกันนี่จังวะ เอ้ย
เออเออเออ
ไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยดูดูดูเหมือนค้อนมันเกรียนจริงนะเนี่ย เฮ้ย
คอนมันฟันไกล
แต่มันก็ช้าไง
ใช่
เฮ้ย
แล้วก็ชอบเล่น
ไอ้เหี้ยจะฟันไอ้เต้
ทำไมวะผมพี่เขียนไม่โดนเลย
<laughs> จะฟันไอ้เต้
ไม่โดน กลางทุกคน
โอ้ยกลางกลางกลางเออเป็นไงครับ
มันเกิดเรา เอาแพ้แล้ว
นางกกเป็นแม่ไก่
ว่า
เฮ้ย มาคนอื่นได้นะแต่ว่าพี่เขียนไม่ได้เลยคืออะไรวะเฮ้ยเกินไปเป้า
ไม่รู้อะครับน้องๆ
เกินไปเป้า
เฮ้ยเอ้ยของเกียนนี่หว่าของเกียนนี่หว่า
อ้าว แล้วคนเราไปไหนหมดอ่ะอ้าวใคร
เอ้ย
ตายหมด
คนไปแล้ว
นี่กระโดดมาข้อหัวพี่เขียนไปหนึ่งที
เฮ้ยใครโทรมา
ตีกลางเลย
เหมือนจะเป็นข้อความมากกว่า
โอ้ยโอ้โห ยากจริงๆ
โอ้ยวิ่งไวจัด
ข้าศึกกำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
มาแล้วมาแล้วกันแล้ว
ได้อีกเดียวแล้วก็ชนะแล้ว
เฮ้ย ฝ่าไปเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่โดนได้วะ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนเนี่ยไม่โดนได้เหรอวะ อะไรวะเนี่ย
สู้ๆพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันรู้สึกเหมือนมีใครมาวะ
พี่อ๋อม
ว่างั้น
เอาว่าเกิดเราแล้วภาพ
มาแล้ว
ตัวนี้
วิ่งวิ่งใส่เตะเตะ ไปไป
โอ้ยไม่ลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวเลย
กลางเกิดเราเกิดเราเกิดเรามาเกิดเรามา
เขาไม่เกิดเขาทุกคน
โอ้ยเกิดเราเกิดเรา เออสวยสวยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วทุกคน
มีทองดิ เฮ้ยเฮียไม่โดนเฉย
ไอเต้ไอเต้ไอเต้
หนูว่าถ้าแข่งยึดฐานหนูขาดใจตายแน่เลยวะ
เฮ้ย
เกิดเราทุกคน
เกิดไอ้ภาคไอ้ภาคเกิดเรา
ไม่โดนเลย
ไหนลองมีดทองดิลองมีดทอง
เราโดนยึด
ลองมีดทองดิลองมีดทองดิ
กิมโดนคอนมง
แหมกูนั่งเฉยๆไอ้เต้
มงเหมียวมงเหมียว
บุกโจมตีฐานที่มั่นสุดท้าย
โอ้ยเอ้ยเฮียแม่งเกรียนจริงว่ะแม่งมองยากเหมือนไอ้มีดนั่นเลย เอ เอ็กซ์ เลย
เกิดเราเกิดเราทุกคน
แย่ เฮ้ยเกิดเรามา
ก็จะแพ้แล้ว
เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยพี่กิมเขามีโอคารักอ่ะเฮ้ย
ภาวนานนะพวกผู้ชายมาด้วย
ให้เราให้เราให้เราตีคนที่อยู่คนแรกสุดอะ มันจะเริ่มไหม
อุ้ยโอ้โห
ไอ้จีเดอร์หลังจีเดอร์หลัง
รักษาฐานที่มั่นหน่วยป้องกันต้องการกำลังเสริม จุดยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสริม
เอ้ย
คนสู้
ไปอุ้ยโอ้โหแล้วบินนั่นเสียงโคตรดังเลยป่ะ ไอ้ที่เสียงคิดมาโคตรดัง
ฐานที่มั่นไว้หน่วยป้องกันต้องการกำลังเสริม
แหน่เนียนเลยนะ
ว้าตรงนั้นแหละ
เกิดเขาเกิดเขาเกิดเขาอุ้ยโอ้โห วิ่งใส่อย่างเดียวไม่มีถอยเลยใช่ไหม
กำลังยึดจุดยุทธศาสตร์ ข้าศึกกำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
เฮ้ย โอ้โห เน้นหน่วยอย่างเดียวเลยเนี่ย มีทองไม่ได้ใช้เลยนี่หว่าตายตลอด เอ้าอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
แล้วหน่วย
ไม่ตาย
เด็กเล่นมีดทองก็ได้อะไม่ทันได้แตะอะไร
โอ้ย
ข้าศึกกำลังยึดจุดยุทธศาสตร์
ออกไปซะ
ชู
ยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสริมต้องการยุทธศาสตร์ต้องการกำลังเสริม
อะไร
เฮ้ย
ไปกันยกแก๊งเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่
กำลังฟังเสียงอยู่ว่าอยู่ไหน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
ท้าย ตั้งศัตรูไว้ยึดฐานที่มั่นสุดท้ายให้ได้
ได้อยู่แล้ว
พี่เกมรอ
ตั้งศัตรูไว้ สุดท้ายให้ได้
ไว้นะทุกคนทุกคนไว้ไว้อย่ายุ่งกับฐานผมอย่ายุ่งกับฐานผมโอ้ย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เรียบร้อยเจ๊ง
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
เรียบร้
เอ้ยเออ
อย
เดียว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่คาถาเซรามูนแล้วจังหวะเนี้ย
ไอเต้มันตายเยอะสุดในห้องตัว
ห้าสิบตัว โอ้โห
เฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่โดนเนี่ยวะ
เฮ้ยพี่เกมไม่พี่เกมไม่ตาย
เหลือสิบ เอาเหยียบ เหยียบตีนแมวเหยียบระเบิดตาย
ขี้ตาย
หน่วยป้องกันต้องการกำลังเสริม
เพื่อ
เธอแมวเลือดเธอเหลือน้อยเธอทำไมไม่ยอมตาย
จุดยุทธศาสตร์กลางต้องการกำลังเสริม
เอ้า เอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เออโอ้โหจุดบทจะจบก็จบโคตรเร็ว อะไรวะเนี่ย
เกมเข้ามาก็เล่นแน่เลย จะเล่นบาร์แน่เลย
ยังไงอ่ะค่าเยอะสุดตายน้อยสุด